หล้าบ่กลับมาเล่นสงกรานต์หนองคายบ่ กลับไปก็บ่เล่นคือเก่า มันโควิดแหม ผู้ใดสิกล้าเล่น อย่าเก่งหลาย เตะเอาเดะ เฮ้ย คือเว้าจั่งซั้น มันบ่ดีเดะ ใช้กำลังนำแหม เตะเอาว่าซั้น นอนยามมื้อแลงมันเป็นวินวินหัว แม้นมันสิเป็นวินวินหัว แบบตื่นมาก็แบบผู้ใดเว้านำก็แบบ อุ๊ย อย่ามาปลุก อย่ามาปลุกนอนอยู่ อะไรเงี้ย จะแบบอารมณ์แบบไม่อยากตื่นอะทุกคน ถ้านอนช่วง 5 โมงอะไรเงี้ย อย่ามาปลุก นอนอยู่ บ่เห็นบ่คนนอนอยู่ เป็นคนใต้เยอะนี่ บ่แม่นเจ้า เป็นคนเหนือเจ้า เขาเจ้าเป็นคนเหนือเจ้า สวัสดีเจ้า YayeeBNK48 เจ้า เฮ้ย มันออกสำเนียงอีสานได้ยังไงอะทุกคน ยายี BNK ว่าซั่นเด้ <laughs> ขอร้องล่ะ พยายามจะพูดเหนือแต่ว่าออกสำเนียงอีสานฮะ <laughs> จะไปละ หิวข้าว เริ่มหิวข้าวแล้วแหละ มันสิแลงแล้ว มันสิตอนแลงแล้ว มัน 5 โมง มันเป็นเวลากินข้าวของฉัน ฉันต้องไปกินข้าวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันฮอดเวลากินข้าว ไปกินข้าวแล้ว หิวข้าว